เอาไปวงจรอุบาท
ยาบ้า
ยาเสพติดยาบ้า เพราะฉะนั้นชลบุรี
ครับ
มีแต่เรื่องแต่ว่ารอบนี้โทษชลบุรีไม่ได้ครับโทษชลบุรีไม่ได้เพราะว่ายาเสพติดยาบ้าที่ไหนเขาก็มีแต่จะพาไปที่เก่าเวลาเดิม
จริง เออ
เพิ่มเติมคือคนซื้อคนส่งคนขาย
อืม
ร่างกายและอายุ ลดน้อยลงไป รอบนี้ตำรวจไปล่อซื้อจับนักบินคนส่งยาอายุประมาณว่า 13 ปีฮะ
อุ้ยตายแล้ว
ทำให้คนที่มาขอความเป็นธรรมจมคาเท้าไป
เออ โอ้โหมันก็จำนวนด้วยหลักฐานนะฮะ2
ค่ะ
ฮะ
เม็ดกับ49เม็ดมันคนละเรื่องแต่เข้าใจแหละฝั่งคนตายอ่ะ2เม็ดคุณเป็นผู้เสพ
ใช่
แต่ถ้า49เม็ดคุณเป็นผู้ค้าทันที
โทษหนักเลยทีเนี้ย
หนักกว่าเดิมทันที
เออ
ซึ่งโทษของคนขายยาเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีความรุนแรงแตกต่างกันไปทีนี้พี่ต้นพูดบ่อยๆคนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ตายก็ติดคุกมีอยู่2อย่าง
ครับ ใช่ครับ
แต่ก่อนที่เขาจะตายก่อนที่เขาจะไปติดคุกทำให้คนในบ้านเดือดร้อนมากนะคะคุณผู้ชมอย่างบ้านนี้ค่ะมีลูกชายคนหนึ่งพยายามจะขอเงินพ่อขอเงินย่าแล้วขอไปทำอะไรซื้อยาบ้ามาเสพไงขอย่า200-300ย่าจะเอาเงินที่ไหนให้ล่ะคะและพอคุณย่าไม่ให้ก็ทำร้ายพอคุณพ่อไม่ให้ก็ทำร้ายตบตีลูกฉันเป็นคนดีแต่ว่าเสียคนเพราะยาเสพติดค่ะ
มีคนกลัวมากกว่านี้
เออ
ไม่ต้อง
จริงนะ
รณรงค์มานานแล้ว
อุทธรณ์ฎีกา
จริงค่ะ
เอาให้ตายไปเลย
วันนี้มาดูในมุมของผู้ประกอบการกันหน่อยค่ะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจฟังทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสถานประกอบการนะคะที่อยากจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำเชิญชวนทุกท่านมาฟังความร่วมมือระดับประเทศในครั้งนี้ด้วยกันค่ะ
กิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานและสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานระยะที่ 3 พ.ศ. 2568 ถึง 2569 ระหว่างสำนักงานประกันสังคมร่วมมือกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคาร UOB จำกัดมหาชนและธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชนซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อช่วยสถานประกอบการให้เข้าถึงแหล่งทุนด้วยดอกเบี้ยต่ำโดยมีเป้าหมายหลักเพื่อรักษาการจ้างงานในระบบประกันสังคมกระตุ้นการหมุนเวียนเศรษฐกิจฐานรากและช่วยพยุงธุรกิจทุกระดับทั่วประเทศโดยวงเงินรวมของโครงการอยู่ที่ 30,000 ล้านบาทแบ่งเป็นงบจากกองทุนประกันสังคม 20,000 ล้านบาทและงบกลางจากรัฐบาลอีก 10,000 ล้านบาท
นั่นก็หมายความว่าเอามาเสริมสภาพคล่องแต่ไม่ใช่เอาไปรีไฟแนนซ์เราต้องการว่าเงินเราอัดฉีดเข้าสู่ตลาดสถานประกอบการต้องได้ประโยชน์อาจจะโอเคเสริมสภาพคล่องหรืออาจจะเปลี่ยนเครื่องจักรเพื่อให้เครื่องจักรมีความทันสมัยจะได้มีความสามารถในการแข่งขันในตลาดการส่งออกได้ดีขึ้นนี่คือนโยบายต่างๆที่ทางคณะกรรมการประกันสังคมนะครับให้วงเงินก้อนนี้มา
สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจสามารถขอหนังสือรับรองผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th Co.th ก่อนนำไปยื่นกับธนาคารที่ร่วมโครงการ หรือติดต่อสอบถามโทรสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง
เฮ้ยโครงการนี้ดีเลยค่ะ เพราะถือว่ามีประกันสังคมเนี่ยเซ็นรับรองให้ก่อนที่จะไปยื่นขออนุมัติอะไรนะคะก็ผู้ประกอบการสนใจสามารถติดต่อเข้าร่วมได้เลยค่ะ
ครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูเหตุการณ์บริเวณพื้นที่ป่าชายเลนจันทบุรีกันหน่อยพอน้ำลดเสร็จปุ๊บแทนที่ป่าโกงกางมันจะผุดขึ้นมาไม่ใช่นะครับสิ่งที่ผุดขึ้นมาเป็นร่างของทารกนอนเสียชีวิตในสภาพคว่ำหน้าปักขี้เลนอยู่ครับ
ว้าย
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
มิ่งบารมี มงคล พระชนเฉลิม พรพเดิม เจิมจันทร์ พระพันษา ราชินีศรีพิวัตรกษัตรา ขวัญประชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่ม
KFC เสิร์ฟ bucket line limited Butter Bear
น่ากินใครก็
และสติกเกอร์น้องเนย2คอลเลกชันมีอันนี้และอันนี้ ไปซื้อเลยครับ ถึง 25 มิถุนายนนี้
โบ ทั้งเหม็นทั้งเหนอะคุมผมไว้ก่อน
ไม่ต้อง เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุงให้ผมหอมนาน นุ่ม ลื่น ถึง 48 ชั่วโมง ด้วย Rejoice 3 in 1
บนอวกาศมีอะไรอยู่เหรอคะ
โอเค
นั่นดาวตกนี่นา
นี่ เอาไปจุ่มนมอร่อยกว่า
บิด ชิมครีม จุ่มนม แล้วทะยานสู่อวกาศไปกับ Oreo Space Junk ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่น
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนานต้านกลิ่นอับสีเทาดาวนี่หอมนานเกินคาด
ต้องซักซ้ำ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
แซ่บฟิน
ฟินได้อีกถ้ามีแกงจืด
ทำให้หน่อยดิ
ง่ายๆคนอร์ซุปก้อนรสหมู มีส่วนผสมของน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ หอมกลมกล่อมกินกะเพราคู่แกงจืดทำจากคนอ
อร่อยฟินขึ้นอีก
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
นม UHT ตราหมี พรีไบโอพลัส DHA
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ Lion F Extra Hygienic ด้วย 3 พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ 99.99%
ไม่ต้องล้างซ้ำ
Lion F สูตรใหม่ Extra Hygienic
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ
ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อย สดชื่น
เป็นมากกว่าเครื่องซักผ้า นวัตกรรมแนวคิดสวีเดน IntelliQuick ซักผ้าเต็มถังด้วยอุณหภูมิ 30 องศาเพียง 45 นาที ซักเต็มถังได้ไวกว่าที่คิด
นม UHT ตราหมี พรีไบโอพลัส DHA
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA เพราะชีวิตของทุกคนมีรสชาติที่ต่างกัน รสชาติแห่งความสุข เศร้า หรือรสชาติที่เราไม่อาจลืม สามแม่ครัว 50 ปีแห่งความผูกพัน อยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต
Royal Coffee Arabica อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับความหอม กลมกล่อม
กาแฟ Royal Coffee Arabica หอม เข้ม เติมเต็มทุกเวลา
ระเบิดพลังหอมมั่นเสน่ห์มาเต็มๆพาววินวอชหอมหรูทั้งซีรีส์ พร้อมวินทุกคราบ สะอาดลึกไม่ต้องขยี้ หอมหรูทุกกลิ่นนาน 30 วัน ท้าให้ลองพาววินวอช
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ New Yaris a t i v Night Shade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูก คลอเฟนิลามีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
8:23 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีนะฮะช่วงนี้หน้าฝนฝนเย็นๆฉ่ำใจแต่ฝนไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับเพราะว่าใจคนมันร้อนยิ่งกว่าร้อนดั่งภูเขาไฟมีสองผัวเมียจุดเดือดต่ำมากจุดเดือดต่ำและตามกระหน่ำต่อยลุงปุ้งปุ้งต่อยเพราะอะไรต่อยเพราะแค้นใจที่ลุงขับปาดหน้า
ครับ
ต่ออีกที่หนึ่งบ้านพี่บอลหลังวัดหนำแดง
ครับ
ถนนทำเสร็จได้ยังอะ
ยัง ทั้งเส้นเลยมันยาวต้อง
โอ้
7-8 โลพี่กิ้ง
แล้วขับมาเพื่อนร่วมทางที่เจอนอกจากมนุษย์เจอใครอีกบ้างคะ
น้องหมาเหรอ
เอาเหรอ
โอ้ยเพียบเลย
นั่นไงต้องถามกูรูบ้านเขาเลยพี่
ริมสองฝั่ง
ฮะ
ต้นครั้งนี้ค่ะหมาวิ่งตัดหน้าแล้วปรากฏว่ารถคันหนึ่งพุ่งเข้าไปใส่ร้านของชำค่ะ
พอเห็นเนาะพี่กิ้งแต่ถ้าเกิดเป็นกลางคืนแล้วยิ่งเป็นหมาดำด้วยครับยิ่งมองยากเลยครั้งนี้มีคุณป้าท่านหนึ่งขี่รถมาช่วงเวลากลางคืนเนี่ยจู่ๆหมาสีดำวิ่งพุ่งออกมาเบรกไม่ทันก็ชนเข้าไปครั้งนี้ล้มทั้งคนล้มทั้งหมาเลยครับ
โอ้ถ้ากลางคืนน่ะ